เดี๋ยวมาดู pcx นะครับ ตัว 2024 นะครับ เนี่ย ลองดูหน่อยนะพี่ว่า มีอะไรแตกต่างจาก 23 มั้ง เนี่ย น่าจะมีแค่ ตัวนี้นะครับ ที่เพิ่มเข้ามา เพราะชายล่างก็จะเป็นตัวนี้เห็นไหม เนี่ย ข้างล่างเลยเป็นสีน้ำเงินหมดเลยนะครับ เนี่ย แล้วก็ตัวเทาแลมโบตัวนู้นน่ะ นะ ตัวนี้ก็จะเป็น ตัวนี้เป็น ABS นะครับนะดูความ ก็จะเป็น ชายล่างก็น่าจะเป็นสีเดียวกันนะครับ เดี๋ยวมาดู เนี่ย นี่นะ ก็น่าจะเหมือนกันเนาะ ท่อก็รหัสเดิมรหัสอะไรเดิมอะไรก็ บางตัวก็น่าจะเป็น อะไรเดิมครับก็ดูตัวนี้ก็สีน้ำเงินหมดเลย เนี่ยครับ มาดูใต้เบาะมีอะไรบ้าง ก็เหมือนเดิมครับ ก็มีแค่ชายล่างที่ว่าเปลี่ยนเป็นสี ใช่ไหม ชายล่างตัว23เป็นสีนี้ไหม อันนี้ไม่แน่ใจ พี่ๆท่านไหนขับอยู่ลองคอมเมนต์บอกทีนะครับว่าตัว23กับ24ต่างกันยังไง เนี่ยครับ ก็มาดูราคาหน้าโรงงานนะ เนี่ยเห็นไหม ราคานี้ประชาชนธรรมดาซื้อไม่ได้นะครับ บอกเลย ก็จะมีประมาณเนี้ย เนี่ยกระบอกสูบ 156.9 ซีซี ระบบอะไรเนี่ย B เชื้อเพลิงเบนซิน โรงงานผลิตไทยฮอนด้าเนี่ยอยู่ลาดกระบังเนี่ย อยู่ลาดกระบังนะ100 กิโลใช้น้ำมัน 1.9 ลิตร 45 กิโล ต่อลิตร เนี่ยครับ ก็มีประมาณนี้เนาะ ยางก็จะเป็นเรเดียน ยูโรโฟมก ก็มีประมาณนี้ครับ เดี๋ยวดูราคาเนี่ย อันนี้เราซื้อไม่ได้นะบอกให้ นอกจาก dealer ครับ โอเคประมาณนี้